สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูมิตรศักดิ์สุดหล่อมากๆ ครับ มีเนื้อหามาพูดมาคุยกับนักเรียนเรื่องใหม่กันนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำมูล คำประสม คำซ้อนกันไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องใหม่กันนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของคำซ้ำครับ คำซ้ำนี่ถ้าเราจะพูดแล้วก็ง่ายๆ กันนะครับ ว่าคำซ้ำตรงนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามารู้จักเรียนรู้ความหมายของคำซ้ำกันนะครับ คำซ้ำก็คือคำที่ออกเสียงซ้ำคำเดิม ก็ออกเสียงคำเดิมนั่นแหละ ออกเสียงซ้ำๆ กันไป บางครั้งก็ออกเสียงซ้ำกันโดยใช้เครื่องหมายไม้ยมก ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เครื่องหมายไม้ยมกครับ บางครั้งเราออกเสียงซ้ำโดยใช้เครื่องหมายไม้ยมกตามหลังคำนั้น ตามหลังคำไหน เราก็จะออกเสียงคำนั้นซ้ำๆ เข้าไป เมื่อเราออกเสียงซ้ำๆ กันแล้วนะครับ ที่รักจ๋า คำซ้ำที่เราออกเสียงนั้น ความหมายเป็นอย่างไรล่ะ บางทีซ้ำแล้ว ความหมายอาจจะคงเดิมหรือเปล่า ความหมายแตกต่างกันไปอย่างไร ความหมายเน้นหนักขึ้นนะ ความหมายเบาลงหรืออย่างไร ทั้งนี้เราจะมีหลักการสังเกต และเราก็จะมีหลักการพิจารณาว่า คำซ้ำนั้นๆ มันมีประโยคประกอบอย่างไรกันบ้าง หรือที่เราเรียกกันว่ามีบริบทกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็จะมีหลักการสังเกตนะครับว่าคำซ้ำที่เราออกเสียงซ้ำๆ กันไปแล้ว ทั้งออกเสียงซ้ำแล้วเน้นขึ้นเน้นลงอย่างไรก็แล้วแต่ ความหมายเป็นอย่างไร ความหมายคงเดิมหรือต่างขึ้นไปจากเดิม เราก็อาศัยบริบทนั้นประกอบกันนะจ๊ะ อย่างเช่น คำซ้ำ เราจะสร้างคำซ้ำขึ้นมาได้อย่างไร ดังที่เราบอกว่าคำซ้ำก็แค่คำออกเสียงซ้ำๆ แต่เมื่อออกเสียงซ้ำๆ แล้ว คำซ้ำคำนั้นมันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เราสร้างขึ้นมาได้อย่างไร เราก็ต้องมีหลักเกณฑ์ตามหลักภาษาของเรา อย่างเช่น คำมูลก็เป็นคำชนิดต่างๆ ที่มาจากภาษาต่างๆ ภาษาไทย ภาษาบาลี สันสกฤต คำผสมก็สร้างมาจากคำมูล ก็สร้างมาจากคำไทยกับคำไทย คำไทยกับต่างประเทศ หรือคำผสมที่จำแนกตามชนิดของคำ เช่นเดียวกันนะครับ การสร้างคำซ้ำ เราก็สามารถสร้างได้เช่นเดียวกัน โดยการมีการกำหนดว่า หนึ่ง ให้เราสังเกตดูว่านำคำในภาษาไทยของเรา เรารู้จักคำไทยทั้งเจ็ดชนิด คำนาม สรรพนาม กริยา วิเศษณ์ บุพบท สันธาน อุทาน เรานำคำไทยทั้ง 7 ชนิดนี้มาออกเสียงซ้ำๆกันได้ครับ เด็กๆ เธอเธอ หลับหลับ ตื่นตื่น ต่ำต่ำ ใกล้ใกล้ ราวราว โฮโฮ อย่างเงี้ย เราก็สามารถนำคำทั้ง 7 ชนิดนี้มาออกเสียงซ้ำ สร้างเป็นคำซ้ำกันขึ้นมาได้ โดยการสร้างมาจากคำทั้ง 7 ชนิดนั่นเอง หรือบางครั้งคำซ้ำ เราก็นำคำที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว อย่างเช่น นำคำซ้อนมาออกเสียงซ้ำ คำซ้อนบางคำ เช่น ดุกดิก เราก็มาออกเสียงซ้ำเป็นดุกดุกดิกดิก จุบจิบก็เป็นจุบจุบจิบจิบ สวยงามเหมือนตัวอย่าง สวยงามก็นำมาซ้ำเป็นสวยๆ งามๆ งกเงินก็เป็นงกงกเงินเงิน เตาะแตะก็เป็นเตาะเตาะแตะแตะ หนุ่มสาวก็เป็นหนุ่มๆ สาวๆ ลูกหลานก็เป็นลูกๆ หลานๆ พี่ๆ น้องๆ เรานำคำซ้อนที่เราสร้างขึ้นไว้แล้ว มาออกเสียงซ้ำก็ได้ครับ นำคำซ้อนมาออกเสียงซ้ำก็ได้ แล้วทีนี้เมื่อเราซ้ำกันมาแล้วนะครับ ที่รักจ๋า ความหมายของคำซ้ำตรงนี้มันเป็นอย่างไรล่ะ คำซ้ำแต่ละคำแต่ละคำมีความหมายแตกต่างกันอย่างไร แน่นอนนะครับว่าความหมายของคำซ้ำมันมีความแตกต่างกัน เราก็ต้องดูจากบริบทเช่นเดียวกัน อ่ะ มาดูกันครับ 1. ซ้ำแล้วความหมายแสดงพหูพจน์ มีมากกว่าหนึ่งแล้ว เช่น ถ้าเราบอกว่าเด็กกำลังเล่นฟุตบอล อาจจะเป็นแค่คนเดียว หรือกี่คนไม่รู้ เราไม่ได้บอกได้ เพราะว่ามันเป็นคำรวมว่าเด็กกำลังเล่นฟุตบอล แต่ถ้าเรามาซ้ำว่าเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอล นั่นแปลว่าแสดงว่าเด็กๆต้องมีตั้งแต่สองคนขึ้นไป พี่ให้ของขวัญแก่น้อง อาจจะพี่คนเดียวหรือพี่หลายคน แต่ถ้าเราซ้ำเข้าไปว่า พี่พี่ให้ของขวัญแก่น้อง นั่นแปลว่าพี่หลายคน พี่พี่ต้องมีพี่สองคนขึ้นไป ถ้ายิ่งบอกว่าพี่พี่ให้ของขวัญแก่น้องๆ นั่นแปลว่าพี่ๆก็มีหลายคน น้องๆก็มีหลายคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราซ้ำแล้วความหมายก็จะมีจำนวนมากยิ่งขึ้น ชายหนุ่มมองสาวๆจนตาค้าง ถ้าบอกแค่ว่าชายหนุ่มมองสาวจนตาค้าง อาจจะมีชายคนเดียว สาวคนเดียว แต่ถ้าบอกว่าชายหนุ่มมองสาวๆจนตาค้าง นั่นแปลว่าสาวไม่ใช่มีคนเดียว สาวต้องมีสองคนขึ้นไป เราจึงจะเรียกว่าสาวๆ แสดงความเป็นพหูพจน์มากยิ่งขึ้น ลูกร้องไห้วิ่งตามแม่ ลูกอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ แต่ถ้าบอกว่าลูกลูกร้องไห้วิ่งตามแม่นั่นแปลว่าลูกต้องมีหลายคน แสดงความเป็นจำนวนพหูพจน์มากยิ่งขึ้น แม่แอบไปมองลูกที่ไปโรงเรียน ลูกอาจจะมีคนเดียว แต่ถ้าบอกว่าแม่แอบไปมองลูกลูกที่ไปโรงเรียนลูกๆ นั่นแปลว่าลูกมีหลายคนครับ ลูกๆไปโรงเรียน แล้วคุณแม่ก็แอบมองลูกๆ ยิ่งไปบอกว่าแม่แม่ไปแอบมองลูกๆที่โรงเรียน แม่แม่ก็ต้องมีแม่หลายคนที่ไปแอบมองลูกส่งลูกไปเรียนอนุบาลกลัวลูกร้องไห้ ไปแอบลอดช่องหน้าต่างมองดูลูกๆอย่างเงี้ย แม่แม่ไปแอบมองลูกๆที่ไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อเราซ้ำแล้วความหมายเป็นพหูพจน์ครับ นี่คือลักษณะของความหมายว่าเมื่อเราซ้ำแล้วความหมายเป็นอย่างไร ความหมายเป็นพหูพจน์ หรือเราซ้ำแล้วแสดงการแยกเป็นส่วนๆครับ ความหมายแสดงการแยกเป็นส่วนๆ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นลักษณะนามเช่น คุณแม่หั่นหมูเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นชิ้นๆ ก็คือมีหลายๆ ชิ้นแบ่งเป็นจำนวนแล้วเป็นชิ้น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  นั่นแปลว่าหั่นหมูเป็นชิ้นๆ แยกจำนวนแล้ว ที่จริงแล้วหมูอาจจะเป็นก้อนใหญ่เป็นชิ้นใหญ่ แต่เมื่อคุณแม่หั่นหมูเป็นชิ้นๆ ก็นั่นแปลว่าแบ่งส่วนเป็นเล็กๆ เป็นส่วนๆ กันออกไป วิชุดา ล้างจานให้สะอาดเป็นใบๆ สิ เป็นใบๆ สิ ก็คือล้างทีละใบทีละใบเป็นใบเป็นใบเป็นใบ นี่คือแยกจำนวน เขาเขียนหนังสือจนปากกาหมดเป็นด้ามๆ ก็คือหมดไปเป็นด้ามเป็นด้ามเป็นด้าม ก็คือแยกเป็นส่วนๆ ด้ามนี้หมดแล้วก็ใช้ใหม่ แล้วก็หมดแล้วก็ใช้ใหม่ ก็คือหมดเป็นด้ามๆ ก็คือหมดไปทีละด้ามนั่นเอง หรือแดงเก็บหนังสือใส่เป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ตู้ ก็เป็นการแบ่งส่วนว่าแบ่งหนังสือเป็นตู้เป็นตู้เป็นตู้ นี่คือลักษณะของแสดงการแยกส่วนครับ ว่าเมื่อเราใช้ไม้ยมกซ้ำแล้ว มันก็แสดงความหมายแสดงการแยกเป็นส่วนๆ หั่นหมูเป็นชิ้นๆ แบ่งออกเป็นกองกอง ล้างจานให้สะอาดเป็นใบๆ อย่างเงี้ย เป็นกองกอง เป็นตะกร้า เป็นตะกร้า เขาซักผ้าจนหมดเป็นตะกร้าตะกร้า อย่างเงี้ย อันนี้ก็แสดงการแบ่งส่วนเช่นเดียวกัน ก็เป็นลักษณะของความหมายของคำซ้ำนะครับ ว่าซ้ำแล้วความหมายเป็นพหูพจน์ ซ้ำแล้วความหมายแยกเป็นส่วนๆ หรือซ้ำแล้วความหมายเน้น หรือเราเพิ่มน้ำหนักความหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการอาจมีการเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เพื่อเน้นความหมายให้เด่นชัดหรือมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น อย่างเช่น เดินดีๆ ระวังรถด้วยนะ เดินดีๆ ระวังรถด้วยนะ อันนี้คือเน้นน้ำหนักว่าต้องเดินดีๆ คือสั่ง คือลักษณะของบอกว่าให้เพิ่มน้ำหนักว่าเดินดีๆ ระวังรถด้วยนะ เป็นการเพิ่มน้ำหนัก ให้เราเดินดียิ่งขึ้น สุชาติลาพักร้อน1สัปดาห์เต็ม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 อย่างเงี้ยคือเน้นน้ำหนักว่าสัปดาห์เต็มเต็มต้อง7วันเลยตั้งแต่24ชั่วโมงถึง24ชั่วโมงชนกันเต็ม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 ก็คือเน้นว่าไม่ขาดไม่เกินอย่างเงี้ยนะ นางแบบคนนี้หุ่นดีดีโอเคอันนี้เน้นน้ำหนักแน่นอนเห็นชัดเจนหุ่นดีดีสูงสูงขาวขาวดำดำฉันเกลียดเกลียดคนโกหกนี่คือเน้นน้ำหนักความหมายละคือเราเน้นเสียงแล้วมันก็จะเป็นการเน้นน้ำหนักไปโดยปริยายว่าดีดีขาวขาวสวยสวยล้อหล่อเกลียดเกลียดอย่างเงี้ยนี่คือเน้นความหมายเน้นความหมายให้มีความน้ำหนักมากยิ่งขึ้นให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้น หรือ ซ้ำแล้วความหมายอาจจะเบาลง หรือลดน้ำหนักความหมายลงเช่นเขายังเคืองเคืองเธออยู่นะ นี่เบาลงนะถ้าบอกว่าเขายังเคืองเธออยู่นะแปลว่าเคืองมาก แต่ถ้าบอกว่าเขายังเคืองเคืองเธออยู่นะอันนี้เคืองน้อยๆฝีมือวาดรูปของเขาคล้ายๆพ่อ ไม่เหมือนพ่อเลยทีเดียวแค่คล้ายๆ แปลว่าเบาลงแต่ถ้าว่าฝีมือวาดรูปของเขาคล้ายพ่อ อันนี้คือคล้ายมากกว่าแต่ถ้าบอกคล้ายๆก็เหมือนว่าไม่ค่อยคล้ายนั่นแหละ เราสองคนกำลังคบกันอยู่ถ้าบอกว่าเราสองคนกำลังคบกันอยู่อันนี้คือคบกันจริงๆ แต่ถ้าบอกว่าเราสองคนกำลังคบกันอยู่ก็คือลักษณะของยังไม่เต็มร้อยอะแค่คบก็คือยังไม่เต็มที่ยังไม่แน่นแฟ้นกันเท่าไหร่แค่คบกันอย่างเงี้ยแต่ถ้าบอกคบกันอยู่ก็แปลว่าสนิทกันแต่กำลังคบกันอยู่ก็แปลว่ายังไม่ค่อยเต็มร้อย เหมือนกับแดงชอบคบกับคนที่ผอมๆนะแดงชอบคบกับคนที่ผอมอันนี้ผอมจริง แต่ถ้าบอกว่าแดงชอบคบกับคนที่ผอมๆนะก็คือผอมๆก็ผอมๆแปลว่ายังไม่ค่อยผอมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความหมายอาจจะเบาลงลดน้ำหนักความหมายลงว่าผอมก็ไม่ใช่ผอมผอมๆอย่างเงี้ยอันนี้คือลักษณะความหมายอาจจะเบาลงก็ได้เมื่อเราซ้ำกันเข้าไปแล้ว หรือ อาจจะบอกความหมายไม่เจาะจงหรือไม่กำหนดแน่นอน อันนี้คือไม่ชัดเจนว่าเป็นลักษณะยังไงเช่นอะไรอะไรฉันก็กินได้ แล้วอะไรล่ะนี่คือไม่เจาะจง บ้านฉันอยู่แถวแถวพระบาทอย่างเช่นบ้านครูมิตรอยู่แถวแถวพระบาทแถวแถวพระบาทก็แถวไหนละมันกว้างนะนี่คือไม่เจาะจง ผ้าดีๆอย่างนี้หาซื้อยากผ้าดีๆและมันดีอย่างไรล่ะดีๆนี่คือไม่เจาะจงละผ้าดีๆ มันดีหรือเปล่ามันก็ดีไม่ดีใช่ไหม มันก็ไม่ใช่ดีเลิศใช่ไหมมันก็ยังไม่เต็มที่ก็เป็นผ้าดีๆอ่ะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหาซื้อยากนะแปลว่ายังไม่เจาะจง ฉันเห็นครูนั่งแถวหลังๆห้องน้ำชาย นั่งแถวหลังๆห้องน้ำชายแถวหลังๆอ่ะแล้วแถวไหนล่ะหลังๆมันกว้างขวางมากอย่างเงี้ยนะแถวหลังๆนี่คือลักษณะของซ้ำแล้วความหมายไม่เจาะจงหรือไม่กำหนดแน่นอน หรือเราซ้ำคำแล้วทำให้เกิดความหมายใหม่ หรือความหมายเปลี่ยนไปบางครั้งความหมายก็เป็นสำนวนได้นะครับ เช่น ปุญญวี ล้างผักแบบลวกๆ ลวกๆไม่ใช่หมายถึงเอาไปลวกน้ำร้อน แต่ลวกๆในที่นี้หมายถึงว่าหยาบไม่สะอาดนี่ความหมายเป็นสำนวน ไปไปมามาเขาก็ต้องเป็นเพื่อนเธอ คำว่าไปไปมามาเขาก็ต้องไปเป็นเพื่อนเธอ คือคำว่าแปลว่าในที่สุดอะในที่สุดเขาก็ต้องไปเป็นเพื่อนเธอคำว่าไปไปมามาไม่ใช่หมายถึงว่าไปไปแล้วก็มามา ทั้งไปทั้งมาไม่ใช่ ความหมายของมันแปลว่าในที่สุดอย่างเงี้ยความหมายเปลี่ยนไปเป็นสำนวน เหมือนกับสำนวนที่บอกข้อสอบกล้วยๆทำเดี๋ยวเดียวก็เสร็จกล้วยๆไม่ใช่หมายถึงกล้วยไม่ใช่หมายถึงบานาน่า แต่แปลว่าข้อสอบกล้วยๆก็คือข้อสอบง่ายๆอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เขามีความรู้แค่งูงูปลาปลาคำว่างูงูปลาปลาก็เป็นศัพท์ใหม่ความหมายใหม่มันไม่ใช่หมายถึงงูมันไม่ใช่หมายถึงปลางูงูปลาปลาก็แปลว่าเล็กๆน้อยๆมีความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะนี่คือลักษณะของการซ้ำแล้วทำให้ความหมายของมันนะเปลี่ยนไปบางครั้งก็เปลี่ยนเป็นสำนวนขึ้นมาได้เขามีความรู้แค่งูงูปลาปลาแปลว่ามีความรู้น้อย อยู่ๆเขาก็ลุกกระโดดขึ้นอยู่ๆไม่ใช่หมายถึงอยู่แต่หมายถึงว่าไม่มีสาเหตุอะอยู่ๆจู่ๆอย่างเงี้ยอยู่ๆจู่ๆหรือไม่ของพื้นๆอย่างนี้ใครก็ทำได้ก็คือของธรรมดาพื้นๆไม่ใช่ว่าของตามพื้นแต่คำว่าของพื้นๆก็คือของธรรมดา เรื่องผีๆไม่น่าฟังก็คือเรื่องไม่ดีเขาแต่งกลอนเก่งน้องๆสุนทรภู่อย่างเงี้ยคำว่าน้องๆเป็นสำนวนหมายถึงเป็นรองเกือบๆเท่าอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของซ้ำแล้วมีความหมายเป็นสำนวนกันขึ้นมาได้ครับ ซ้ำแล้วเป็นคำสั่ง มักเน้นคำขยายหรือคำบุพบทเช่นทำดีๆนะ เดินเร็วๆนั่งในๆเดินเบาๆเดี๋ยวยานอนหลับตื่น <laughs> เดี๋ยวน้องตื่นไม่ใช่ว่าเดี๋ยวยานอนหลับตื่นเดินเบาๆเดี๋ยวน้องตื่นนั่งในๆ เดินเร็วๆหน่อยทำดีๆนะอย่างเงี้ยนี่ซ้ำแล้วกลายเป็นคำสั่งมาได้เพราะฉะนั้นซ้ำแล้วมันจะมีลักษณะอย่างหลากหลายอย่างเช่นตอนนี้ซ้ำแล้วเป็นคำสั่งขึ้นมาได้ หรือซ้ำแล้วแสดงว่าการกระทำกิริยานั้นกระทำกิริยาต่อเนื่องกันไปเช่นเขาพูดพูดอยู่ก็เป็นลมนั่นแปลว่าพูดไม่หยุดเขาพูดพูดอยู่ก็คือยังพูดอยู่เขาพูดพูดอยู่ก็เป็นลม เขายืนยืนอยู่ก็ถูกจับฝนตกปล่อยๆ แดงพูดพูดจนลิงหลับแดงพูดพูดจนลิงหลับ ปลาดิ้นพลาดพลาดเขาเดินจ้ำจ้ำกลับบ้านก่อนฝนตกลองสังเกตดูคำกริยาหรือว่าคำที่ซ้ำไมยมกต่างๆเหล่านี้แสดงอาการกระทำกริยาต่อเนื่องกัน พูดพูดอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าพูดติดกันพูดยาวเหยียดพูดไม่หยุด ยืนยืนก็คือยืนอยู่ตลอดฝนตกปล่อยๆก็คือฝนยังตกอยู่ปล่อยๆแต่ไม่ตกหนักแต่มันยังตกอยู่ แดงพูดพูดจงลิงหลับก็คือพูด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  ปลาดิ้นพลาดพลาดอันนี้ยิ่งมองเห็นชัดเจนว่าดิ้นพลาดพลาดคือดิ้นอยู่ตลอดเวลา เขาเดินจ้ำจ้ำ กลับบ้านก่อนฝนตกแสดงอาการกริยาการเดิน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 ว่าเดินจ้ำจ้ำอย่างเงี้ยนี่คือซ้ำแล้วแสดงกริยาว่าทำติดต่อกันไปเรื่อยๆก็เป็นลักษณะของซ้ำอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน หรือคำซ้ำเลียนเสียงธรรมชาติอันนี้ปกติเราก็เห็นอยู่แล้วเช่นเมียวเมียวโฮ่งโฮ่งกุ๊กกุ๊กเสียงเด็กร้องก็อูแวอูแวแงแงเสียงธรรมชาติโครมโครมเปรี้ยงเปรี้ยงสู้สู้อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ลักษณะของซ้ำเลียนเสียงธรรมชาติเราก็สามารถที่จะใช้ไม้ยมกซ้ำในการออกเสียงได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราซ้ำแล้วความหมายมันก็จะแตกต่างกันหลากหลายที่เราได้รับฟังดูนะครับว่าซ้ำแล้วความหมายเป็นยังไงกันบ้างแล้วคำซ้ำตรงนี้ เรามีข้อสังเกตเกี่ยวกับคำซ้ำว่าเราสร้างคำซ้ำแล้วแล้วก็การใช้คำซ้ำให้ถูกต้องนั้น ผู้ใช้ควรคำนึงถึงลักษณะของคำซ้ำซึ่งเราก็จะมีหลักการสังเกตมีข้อสังเกตเช่น คำบางคำสามารถใช้ได้ทั้งรูปคำโดดและคำซ้ำ แต่ถ้ามันเป็นคำซ้ำในบริบทเดียวกันจะทำให้มองภาพพจน์มองเห็นภาพได้ชัดเจนกันยิ่งขึ้นบางครั้งเราอาจจะใช้แค่คำเดียวได้แต่บางครั้งเราต้องการให้มองเห็นภาพชัดเจนมองเห็นภาพพจน์ชัดเจนเราก็ออกเสียงซ้ำเช่น เขาเปียกฝน นั่งสั่นงัก แล้วก็มองเห็นว่านั่งสั่นงักเป็นยังไง เออนั่งสั่นงัก แต่ถ้าบอกว่าเขาเปียกฝน นั่งสั่นงักงัก เห็นไหม เขาเปียกฝนนั่งสั่นงักงัก เราจะมองเห็นภาพชัดเจนที่สุดว่าสั่นงัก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 มันเป็นยังไงซ้ำแล้วทำให้เราสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนนั่นแปลว่าประโยคที่สองนั้นนะทำให้ภาพพจน์ทำให้ผู้รับสารเขาบอกว่าสามารถจะรับสารมองเห็นภาพว่านั่งสั่นงักงักเป็นยังไงมองเห็นภาพได้ชัดเจนได้ดีกว่า หรือการซ้ำคำคำเดียวกันแต่เมื่ออยู่ในบริบทต่างกันความหมายก็ต่างกันด้วย เช่น ขณะที่ฟุตบอลกำลังสนุกโทรทัศน์กลับตัดเข้าโฆษณาเฉยๆ คำว่าเฉยๆตรงนี้หมายถึงว่าทันทีก็คือตัดเข้าโฆษณาเฉยเลยแต่เดี๋ยวนี้คำว่าตัดเข้าเฉยๆไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยตัดเข้าเฉยๆอันนี้แปลว่าตัดภาพไปโฆษณาทันที คำว่าเฉยๆตรงนี้แปลว่าตัดไปทันทีทันใด แต่อีกคำหนึ่งคำว่าเขาปล่อยที่ไว้เฉยๆไม่ปลูกอะไรเลย เฉยๆตรงนี้ก็คือทิ้งไว้อย่างนั้น ความหมายแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะดูคำซ้ำเราต้องดูบริบทด้วยว่าบริบทต่างกันความหมายก็จะมีความแตกต่างกันนั่นเอง คำซ้ำบางครั้งเป็นคำสรรพนาม เป็นคำวิเศษ เช่น ใคร อะไร ไหน ก็จะมีใจความไม่เจาะจง แต่เมื่อเรานำมาซ้ำ เช่น ใครๆ ก็ชอบฟังเพลง ใครๆ มีหลายคน บ่งบอกพหูพจน์ แต่ก็เอามาซ้ำได้ว่า ใครๆ ก็ชอบฟังเพลง ที่ไหนๆ ก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา คำว่าที่ไหนๆ ก็แปลว่าหลากหลายที่ ไม่ใช่มีที่เดียว หลากหลายที่ แต่ไม่ว่าที่ไหนๆ ก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเรา ไม่ว่าดอกไม้อะไรๆ ที่สวนแห่งนี้ก็สวยมาก อะไรๆ นำมาซ้ำได้ครับ มีความหมายไม่เจาะจง และก็มีจำนวนบ่งบอกถึงว่าเป็นพหูพจน์กันด้วย เพราะฉะนั้นเราสามารถนำมาซ้ำกันได้ครับ หรือการอ่านคำซ้ำ เราก็ต้องอ่านให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ เพราะว่าคำซ้ำเมื่อมันมีไม้ยมกประกอบ เราก็ต้องพิจารณาว่าเวลาเราอ่านแล้ว เราจะอ่านเป็นคำ หรือเราจะอ่านเป็นกลุ่มคำ เราต้องพิจารณาดูด้วย บางครั้งไม้ยมกตรงนี้ก็มีปัญหาในการอ่านเช่นเดียวกัน เช่น วันไหนๆ เราก็มีความสุขได้ เราอ่านว่าวันไหนๆ เราก็มีความสุขได้ เนี่ย เราอ่านว่าวันไหนๆ แต่พอมาถึงตัวที่สอง ประโยคที่สอง วันหนึ่งวันหนึ่ง เธอใช้เงินไปกี่บาท ลองสังเกตดูนะครับว่าเราจะอ่านแตกต่างกันละ วันไหนๆ เราซ้ำคำเดียว ไหนๆ แต่พอถึงประโยคที่สอง วันหนึ่งวันหนึ่ง เธอใช้เงินไปกี่บาท อันนี้ซ้ำเป็นกลุ่มคำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ไม้ยมกซ้ำแล้ว การอ่านคำเราต้องพิจารณาดูด้วยนะครับว่าเราจะอ่านเป็นคำหรือเราจะอ่านเป็นกลุ่มคำกัน เพราะฉะนั้นอย่างง่ายๆ ที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็เป็นเรื่องราวของคำซ้ำนะครับ ที่นำมาบอกกล่าวนักเรียนว่าลักษณะของคำซ้ำมันเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องกลับไปทบทวนนะครับ ให้นักเรียนทบทวนคลิปที่ครูจะส่งให้ ทบทวนจากเอกสารที่ครูส่งให้ แล้วเราจะเข้าใจเรื่องคำซ้ำกันนะครับ วันนี้ครูมิตรศักดิ์สุดหล่อมากๆ ครับ นำเรื่องคำซ้ำมาพูดคุยบอกกล่าวนักเรียนกันนะครับ คงต้องเจอกันครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ครูมิตรลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ